ได้เนาะบ่าวเอแม่ไอ้ผลน่ะนะฮะ
อ๋อ
ลุงย่าชิ
ลุงยาชิ
เขาไปส่ง
ว่าจะเข้าไปรับอยู่เมื่อวานเนี่ยไปอุดรว่าเจอมีรถมาแล้วก็เลยไม่ได้เข้าไปรับนะคะค่ะไปเดี๋ยวเราเจอให้พาไปเตางอยใช่ไหม
ใช
ไป่ธุระด่วนนะคะไปธุระด่วน
พาไปเตางอย เดี๋ยวมันจะ
เป็นยังไงบ้างไปทำบุญ
โอ้
สบายใจ
สบาย
นั่นแหละสวยไหมสถานที่
แต่ว่า สถานที่เขาสวยมากเลยแต่ว่าเขาว่าจะหนาวแต่ว่าไม่หนาว
เนาะไม่หนาว
ร้อนกว่าบ้านเราอีก
หรอ <laughs> บ้านเรายังหนาวยังเย็น
<laughs> แล้วก็ระยะทางโอ้ยทางมันกว่าไอ้ ภูพานอีกมีแต่ทางโค้งทางคดเคี้ยว
บ่ โอ้โหเก่งเนาะ
บ้านเขาก็มีแต่หุบเขาทั้งหมดมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าแต่เขา
บ่ ไปตะง่อยไปเบนี้
<laughs>
เย้เผลอ ตามเลยพันนอนอยู่นี่ ตามเลยทุกคนไม่กินน้ำดอก
ไปโอ้ย
ปะลุกใครจะขับ
เจ้านั่นแล้วขับค่อยขับรถบ่เป็น
เจ้านั่นแล้วว่าฉั น
ค่อยตาบ่ดี
เอามาปิกอัพเขาก็จะขับ เก่งเก่งเก่งไม่เจอก็ไปทำบุญเขาก็ได้ไม่ได้ไปกับเขามีแต่ฝากไปนะคะ
<laughs> เออปีหน้าปีหน้าแล้วค่อยไปเพราะว่าเขาบอกอยู่ว่าจะไปอีก
จ้า เหรอ
มัน เขาโอ้ยชาวล้านนาเขาต้อนรับ อย่างดีแต่ว่าอาหารการกินเขาเหมือนบ้านเรานี่แหละ
อืม
รสชาติก็เหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็มีการผูกข้อไม้ข้อมือให้ด้วย
จ้า
เต็ม
<laughs> สาธุนะคะนั่นแหละดีแล้วไปไหนใครก็ต้อนรับนะ
อ่า ต้อนรับเป็นอย่างดีเลย
ปะ ก็พาเจ้ยนะคะมานะคะแม่บุญถินนะคะมาธุระนะคะที่นี่นะคะธนาคารเพื่อการเกษตรนะคะธุระด่วนนะคะธุระด่วนนะคะค่ะแม่เจ้ยก็มาหาถึงบ้านนะคะก็พร้อมที่จะไปแล้วนะคะแม่เจ้ยทำไม่เป็นนะคะ ค่ะนะคะมาจากจำปาดงแล้วก็สบายเดี๋ยวพาแม่เจ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยว กินข้าว เอามายังเอกสารเอามาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
โอเค มาให้ครบ
หาก่อนหาก่อน
บัตรประชาชนสมุด
ตั้งไว้นี่แหละ
เดี๋ยวหนูไปกดบัตรคิวรอเด้อ นี่เอาบัตรคิวได้แล้วนะคะ ได้บัตรคิวแล้วนะคะ ค่ะ ได้แล้วจ้ะ พาเจ้าแม่นะคะพาเจ้าแม่ มาจากจำปาดง ค่ะก็ นี่รอนะคะรอแม่เจ้ยนะแม่เจ้ยก็เข้าไปซื้อของนะคะ ออกมาแล้วนะคะทำธุระนะคะ วันนี้พามาธุระนะคะเพื่อนบอกว่าพาไปหน่อยนะคะ มีธุระต้องทำนะคะค่ะ ก็เลยพาเพื่อนมาแอบดูแอบส่องดูลูกชายนะแต่เราไม่เห็นหรอกว่าเป็นคนไหนนะคะกำลังซ้อมนะคะ กำลังซ้อมพาเลทอยู่นะคะค่ะ ซ้อมกีฬานะคะ อยู่ โรงเรียนของลูกชาย ธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เตางอย
เสร็จธุระแล้วหายเครียดแล้วใช่ไหม
หายแล้ว
เป็นไทยแล้วใช่ไหม
เป็นไทยแล้ว
เจ้ยเป็นไทยแล้ว
เพราะว่าทำไม่เป็นเนาะก็นะคะให้สาวปานมาทำธุระให้
จ้าด้วยความยินดีค่ะ
ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาซื้อของเนาะที่ร้านก็
จ้า จ้า
ได้แล้ว
นี่บอกของ
เอาใส่ไม่ได้หรอกมันหนักเดี๋ยวถือเอา
ได้อย่าถือเลย เดี๋ยว ตะกร้านะของค่อย
นี่เนาะไปเดี๋ยวเราก็เดินทาง
โอเคเดี๋ยวแป๊บแล้วก็อยู่ที่เตางอยนะคะ
เต็มรถเลยนะคะเพราะว่าเรา
เตางอย พาเจ้ยไปธุระนะคะ ที่ธนาคารนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะพากันซื้อของกลับบ้านเนาะนะคะ
ได้แล้ว
กับ
ปุ๊บตะกร้าแล้วก็ไป
โอเค ปะ
เหมือนกันนะ
เจ้ยบอกว่าจะเลี้ยงนะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพใหญ่นะคะ
เลี้ยงนะคะวันนี้ โอ้ ไม่กล้องค่อยขายาว
สั่งเส้นเล็กนะให้เจ้านะ
ได้
นั่นแหละ สั่งเส้นเล็กให้
เราไปสายบุญไปนั่นก็ น้องปุ๊ดูแลดีมาก ปั๊มไหนลงนั้นซื้อของโอ้โหกินแบบ <laughs> เพราะว่าพี่ใหญ่คนขับรถต้องกินตลอดทางเลยนะ เขาก็ต้องให้กินทุกอย่าง ขากลับมาเขามีอะไรข้าวหลามลืมผัว บ้างเท่านี้ <laughs> กินหมดเลย
เหรอกินหมดไหมล่ะ
ค่อยว่า
กินหมดไหมล่ะ
ไอ้คุณอนุวัฒน์อยากกินหมดเด้อค่อยจะไปฝากย่าอาชิ เพราะว่าเป็นข้าวหลามลืมผัวค่อยก็เลยบอกว่าจะไป <laughs> ฝากย่าอาชิมาไม่ถึงนากินหมดแล้ว
เหรอทำไมไม่ซื้อสองอันล่ะซื้อมาฝากยาต่างหาก
<laughs> เขาไม่ขายเพราะว่าไอ้ทางเหนือเขาแจกเขาทำให้กินเขาก็เลยทำบ้างยาวนี่แหละยาว
อ๋อ เออ กินก็ดีกินก็จะไม่ง่วง
ว่าจะกินไม่หมดแต่ก็
หมด
ข้าวเหนียวดำก็เขาให้นะโอ้ยมา มานอนที่แพร่เนาะ
อืม
ที่แพร่นะเขาก็มี FC รู้จัก เขาก็เลยนึ่งมาฝากโอ้จนได้มากินที่นา
อืม
ข้าวเหนียวดำเขาน่ะเป็นแบบโอ้สวยมากเลยเอากินแล้ว
สวยไหมภาคเหนือสวยไหมเจ้ย
สวยสวยอยู่แต่ว่าเราคงไม่อยากจะไปอยู่แถวนั้นหรอกเพราะว่ามันไกล
บ่ ไกลจริงๆอะทางก็คดเคี้ยวบ่
ไกล แล้วก็เขาบอกว่าไปลงอะไรลงโป๊ะหัวลง
อะไรคือโลโก้
ก็เอารถลงไปในเรือแบบ
อ๋อ คล้ายๆแพใช่ไหมเออเหมือนที่สมุทรปราการนะเออนั่นแหละ
นั่นแหละ เอา เขาบอกว่า
เอาขึ้นทางคันแล้วก็ไปนะ อือหือ
มันเขาบอกว่าทางนั้นมันทางลัดลงแล้วก็
อ๋อเดี๋ยวนี้ต้องอ้อม
มันก็เลยว่าหมุนแต่ว่าเหมือนมันได้ไปได้แต่ว่ามันไป
อือหือ เหนื่อยไหมไปหรือสนุก
<laughs> เอารถ ลงโอ้ทั้งเหนื่อยทั้งสนุก
<laughs> เออได้บุญ
เพราะว่าบางคนก็เมารถ แต่คันที่เราไปกับคุณอนุวัฒน์ไม่
อือหือ
มีใค
ไม่เมา
รเมา
อืมเก่งมีแต่คนเก่ง
ไป เพราะว่ากิน เขาเนาะ ลงปั๊มไหนนะคะพี่ใหญ่บอกว่าเงินเพียบซื้อเลย
อือหือนั่นแหละ
<laughs> ผู้ก็โอ้เหมือนใหญ่เห็นนี่เลย
เออ
กินทุกอย่าง
แล้ว
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
กินทุกอย่างแล้วก็จะอ้วนเนาะเพราะว่ากินประจำกินตลอดทางเลยป้ามาแล้ว
ค่ะ เอาก๋วยเตี๋ยว
ผัก
ก๋วยเตี๋ยวแม่เจ้ยกินให้หมดนะ
ป้าก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงชามใหญ่แท
ก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
้ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอืมอ้าว้
โอ นี่นะคะผัก
โอ้โห
ทั้งผักทั้งก๋วยเตี๋ยวนี่
กินให้หมดนะเจ้ย
มันก็ไม่ได้กินข้าวแรงข้าวเย็นแล้ว
ไม่ต้องกิน
<laughs>
กินทีเดียวเลย
โอ้เนี่ยเนาะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
แน่ อืมว่าผักก็สวย
ชามเบ้อเร่อเลยผักก็สวยมากเลยนะคะ
อือหือ
จ้ะ
ผักก็สวย
วันนี้มาเรามากินกัน
อือหือ มาถึงเมื่อวานนี้เนาะมาถึงเมื่อวานโอ้ยเนี่ย ดีแล้วไปภาคเหนือเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ
มันสวย สวยด้วยอะไรด้วยนะคะ
ผ่านมานี่แล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้
โอ้ยค่อยเกรงใจเจ้านั้นนะ
ค่อยไม่ให้เกรงใจ เพราะว่าค่อยไม่ได้เลี้ยงเจ้ามานานไม่ได้เลี้ยงเลยแหละตั้งแต่รู้จักกันมา
โอ้ยเนาะ
ก็จะเลี้ยงเจ้าแล้ววันนี้
นี่โอเคนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณแม่เจ้ยนะคะ
โอ้ยชามยักษ์ชามใหญ่นะคะ
ค่ะ ชามใหญ่มากเลยเนาะแม่เจ้ยเนาะ
นี่นะคะ ไม่เหมือนแต่ว่าในพิษณุโลกนะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
อือหือจ้าเคยกินอยู่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ไปตรงนั้นน่ะได้กินประจำ
อือหือ
มากินเลยเพราะว่าโอ้ไม่ได้กินข้าวเย็นแน่นอน
จ้า ไม่ได้กินหรอก เข้าร้านนี้แล้ว
เดี๋ยวชิมดูก่อน
ค่ะ ที่เตางอย อืม ชิมน้ำซุปเพิ่นก่อน
รสชาติกำลังดี
อือหือ
ก๋วยเตี๋ยวต้องกินร้อนๆ
เดี๋ยวรอดูของสาวปานนะคะ ว่าจะเอาเป็นอะไรนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นสุกี้นะคะ สุกี้ยากี้นะคะ ชามเบลเลอร์เบอเตอร์เลยนะคะ กลิ่นนี้หอมมากเลยนะคะ โอเคค่ะ
ค่อยตัดไปแล้ว
ทำไมมันมัวจัง